เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2565
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่พวกเรานั้นได้มีโอกาสมาร่วมกันในการที่จะ ปฏิบัติหน้าที่นะครับในการดำเนินการช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งทางปภ.จังหวัดเขากำหนดเอาวันนี้เป็นวันเปิดบางจังหวัดก็ใช้เมื่อวาน
จังหวัดลพบุรีเป็นจังหวัดที่มีสถิติอุบัติเหตุทางถนนค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา และมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก สำหรับในปี 2565 จังหวัดลพบุรีได้จัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 จังหวัดลพบุรีโดยนำผลการดำเนินงานรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 3 ปีย้อนหลังที่ผ่านมา คือระหว่างปี 2561 2562 และ 2564 มากำหนดเป็นหมายในการดำเนินงาน โดยมีเป้าหมายลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนนน้อยกว่า 48 ครั้ง จำนวนผู้เสียชีวิตไม่เกิน 7 ราย และจำนวนผู้บาดเจ็บไม่เกิน 52 คน ลดจำนวนผู้เสียชีวิตในอำเภอพื้นที่สีแดง 2 อำเภอ คือ อำเภอเมืองลพบุรี และอำเภอพัฒนานิคมลพบุรี อำเภอละ 2 ราย และลดจำนวนผู้เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุไม่เกิน 7 ราย โดยจังหวัดลพบุรีได้จัดศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขึ้นทุกแห่ง พร้อมจัดตั้งด่าน หลักๆ 22 จุด จุดบริการ 105 จุด ด่านชุมชนจำนวน 285 ด่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า ขอให้ทุกหน่วยงานดูแลการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยขอให้คำนึงถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ควบคู่กันไปด้วย และขอให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดกับมาตรการทางการกฎหมาย รวมทั้งด่านชุมชน จุดตรวจหลัก จุดตรวจบริการต่างๆ ที่มีอยู่จะได้ร่วมกันบอกกล่าว แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ขับขี่รถด้วยความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนและเป็นการปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของตัวเองและผู้อื่น ทั้งนี้การรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 นี้ จังหวัดลพบุรีมีภาคเอกชนที่ร่วมให้การสนับสนุนน้ำดื่ม เครื่องดื่มสำหรับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจ จุดบริการ โดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดลพบุรี ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่กำหนดช่วงเวลาดำเนินการควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เมษายน 2565 ภายใต้หัวข้อหลักในการรณรงค์คือ ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ควบคู่กับการดำเนินการตามมาตรการและแนวทางการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยได้กราบอาราธนาพระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี มาประพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่ผู้ร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน